ตึกไหนคะ
อันนี้อันนี้
อืม สูงสูงเนี่ยค่ะ
อืมอันนี้
หนาว
อ่า
ทำไมโอซาก้าหนาวจัง
อืมโอซาก้า
อืม
ไม่ได้มานานแล้ว
เนาะ
อืม ครั้งสุดท้ายถ้ากลับมา
อืม
Thai Food Market
เออ
จำได้ไหม
ใช่
เอ้า
วันนี้นะคะ เอได้มารายงานตัวที่สำนักงาน Uber ที่โอซาก้านะคะ หลังจากที่เข้ามาแล้วก็จะมีการวัดอุณหภูมินะคะ ว่าเรามีไข้หรือเปล่า มีการฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ทำความสะอาดมือก่อน ฆ่าเชื้อโรค หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการกรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ให้เรียบร้อยค่ะ
で、コロナかかってないですねっていう内容なんで、 agree check、このチェック。はい。じゃあ、ちょっとお待ちください。
เรามาที่นี่นะคะ เพื่อจะเช็คพาสปอร์ตกับบัตร ไอ ดี ประจำตัวที่ญี่ปุ่นนะคะว่าถูกต้อง เหมือนกับตอนที่เราสมัครในอีเมลหรือเปล่านะคะ แล้วก็เช็คว่าเราใช่ตัวจริงหรือเปล่าค่ะ
แล้วก็ยากินิคุคนเดียว 見てแบบร้านโอซาก้าโอซาก้าไหม
เนาะ
เนาะ เขาเขียนว่า焼肉คนเดียว
มี Uber ด้วยค่ะทุกคน ข้างหน้า เห็น Uber เยอะมากเลยโอซาก้า เนอะทากะ Uber เยอะ
ใช่ยูยูยู
เยอะกว่าเกียวโต
เอ๊ะจังวันนี้เช็คไอดีแล้วนะ
อ่า
จังหนาวมากจัง
เริ่มหนาว
อืม
กลางคืนแล้ว
หนาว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 โอซาก้าดูเล่นกับนัตโตจังเอจัง
นาโตมานะ
อืม จริงครับนะจริงครับ
นาโตเป็นหมาโอซาก้าดิ นะจ๊ะ
นัตโตให้นัตโตให้ โอ้โหหวานจ้ะอ่ะごめんね
นี่ก็หิวอยู่นั่นน่ะ
อืมหิวขนมหวาน
<laughs> ตอนนี้เอกับทักกะเดินมาถึงตลาดคุรามองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปร้านไทยที่นี่กันค่ะ
วันนั้นจำได้ไหมถ้ากลับสัมภาษณ์ที่นี่
สัมภาษณ์อ้าว
คนไทยที่นี่ได้
ที่นี่เหรอ
ได้
จำไม่ได้ <laughs> อ๋อ
ถ้าไม่ถ้ากลับมาคนเดียวนะ ที่นี่อยู่ใน
อ๋อ คนไทยหลายๆคนต้องคิดถึงที่นี่แน่เลยทักอะร้านปิดเพราะโควิดหรือว่ามันเย็นแล้วเนี่ยทักอะ อุ้ยกระเป๋าอูเบอร์ด้วย
อ่าก็บอกว่า
นี่โอ้ถึงแล้ว
ไทยฟู้ดมาร์เก็ตมีแล้ว
โอเค ยังเปิดเป้า
ฟู้ดไทยฟู้ด
<laughs> ถ้ามาโอซาก้าก็แวะมาดูซอสไทยที่นี่นะคะ บางครั้งถ้าไม่ซื้อที่ร้านก็สั่งอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเวลาเราสั่งที่อินเทอร์เน็ตมันจะเสียค่าส่งค่ะ บวกอีกแบบสองสามร้อยบาท
วันนั้นถ้ากลับมาคนเดียวเนาะ
เออ ก็เลยถ้ามาแล้วเราซื้อเลยดีกว่า
ชื่อไทยฟู้ดมาร์เก็ต
ไทย
ฟู้ดมาร์เก็ต
เดี๋ยวน่าจะปิดแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้นะคะที่ญี่ปุ่นให้ทุกร้านเปิดถึงแค่สองทุ่ม
ครับ
เนาะ
เออ
อืม
มาเข้าไม่ได้ใช่ไหมนะโต
เออ มีนัตโตะก็เลยเดี๋ยวเอเข้าไปข้างใน
โอเค
ดูเลือกก่อนนะ
เออดู
ถ้ากะรอตรงนี้
โอเค
โอเค มันเป็นปฏิทินของไทยครับ กรุณาเอามันกลับบ้านได้ เฮ้ยเอาไหมอะทากะ อุ้ยดูเอาไปแล้วจะคิดถึงไทยนะ เอ๊ะเหลืออันเดียว เอาไปดีกว่า
よんせんごひゃくななじゅうごえん。
ใช่ทากะไอจังซื้อมาแล้ว
うん。
คือเออะเข้าไปเลือกอันที่เออยากได้แล้วก็คิดว่าที่บ้านหมดก็เลยซื้อโดยที่ไม่บอกทากะ
うん。うん。อืม โอ้ยซื้ออะไรมาเข้านานจังโอเคタカタカพูด
ตังไงจัง
โอเคโอเครู้อ่ะซื้ออะไรมา
<laughs> ซื้ออะไรมาบ้าง
อุ้ยอยู่มากจัง
<laughs>
เท่าไหร่อันนี้
ไม่บอก
เอ่อไข่ปลาโล
ผงทำพะโล้
อืม
เออ
อ่ะเห็นทรงนะ
น้ำแดง
น้ำแดง
เอซื้อฝากน้องโยน้องตาลขวดหนึ่งค่ะ
อ่ะใช่เหรอ
ขวดละเจ็ดร้อยกว่าเยน
อืม อืมอันนี้รู้รู้
อ่า
ชอบมาก
ของเราขวดหนึ่งฝากน้องขวดหนึ่งซอสใช่
ส่วน อุสตาซอส はいはい
ของญี่ปุ่นไม่อร่อยเลย
อืมยี่ห้อนี้ยี่ห้อชื่ออะไรนะ
ยี่ห้อนี้อร่อย
โอ้ยน้ำปลา
<laughs> น้ำปลาหมด
น้ำปลา
ก็เลยซื้อ
อะไรอุ่นจังอ่ะเออร
<laughs>
นี่ครับ
กะทิ
กะทิ coconut มา coconut milk
จ้ะ
ไม่เคยเห็นอันนี้อะไรน้ำดอกไม้
เก๊กฮวย
เก๊กฮวย
เออ อยากกินก็เลยซื้อ
อร่อยเหรอ
อร่อย เก๊กฮวย ถ้ากาไม่เคยกินหรอ
ไม่เคยกิน
ฮอนโต
กิกุกะชื่อกิกุ
เก๊กฮวย พูดดิ
อ๋อเก๊กฮวย
ฮวย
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 เก๊กฮวย
เก๊กฮวย
<laughs>
เคนเหรออ่ะต้มข่า
เออ นี่ไง เอากะทิไปทำต้มข่าไก่ไง
อืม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 
ถ้ากาชอบไปต้มข่าไก่
อ่าว้าวว้าวอะไรออกมาไม่รู้
อันนี้ถ้าทำไอ้นั่นพะโล้
อ่าใช่เหรอ
ต้องใส่ใบนี้ด้วยค่ะ
โอ้
อันนี้พริกไทยเอาไว้หมักอะไรได้
พริกไทยขาวใช่ไหม
พริกไทยขาว
ขาวโอ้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 
เอาไว้ตำกับรากรากผักรากผักชี
เอ๊ะจัง
อันนี้แหละพะโล้ต้องใส่
อ่ะไข่พะโล้คือ green อันนี้เหรออันนี้คือ
ใช่
cinnamon จัง
ใช่ ถ้าไม่ใส่ก็คือมันไม่ใช่พะโล้นะคะ
ไม่ไม่ cinnamon โดนัทตากะชอบรู้ใช่ไหมเอ๊ะจัง
อ้าวเหรอ
โดนัท cinnamon ใช่ไหม
เออ
ตากะชอบมาก
แต่เอจังไม่ชอบ
เอ๊ะจังไม่ชอบตามไหม
แต่แต่เอจังชอบไข่พะโล้
ตามไหม
<laughs>
ตากะซัง
แล้วก็บอกว่าอยากกินเอ็มสี่พันห้า
สี่พันห้าไม่ไม่ซื้อกองเกงซื้อกองเกงอ่ะต้นจะให้ดู
ทั้งหมดนี้นะคะ สี่พันห้าร้อยเยนหรือประมาณ พันสามร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะซื้อกองดีมากเก่งมากแล้ว
ก็ได้หลายอย่างใช้ได้นานด้วย
ชอบมาก
น้ำแดงด้วย โอเคไหม
โอเคครับโอเคครับ
<laughs>
คนน้อยมากไหม
น้อยลง
หน้าน้อยลงนะ
ไหนทำท่ากุลิโกะดิคุณอะ ดองกี้ไม่มีคนเลยอ่ะทากะทุกคนที่นี่โอซาก้าสะพานกุริโกะนะคะ แล้วก็ตอนนี้แค่หกโมงเย็นเนาะ
ครับ
แล้วอันเนี้ยคิดว่าอิชิรันทุกคนอาจจะต้องแบบใครมาโอซาก้าก็ต้องแวะทานใช่ไหม ต้องต่อแถวยาวๆใช่ไหมคะ ไม่ต้องต่อเลยค่ะ ไม่มีคนเลย คนน้อย ร้านนี้เอกับทากะไม่เคยกินนะคะ ยังไม่เคยลอง <laughs> นัตโต ก็วันนี้นะคะที่เอต้องมาที่โอซาก้าเพราะว่า Uber Eats นะคะบอกว่าคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติไทย ชาติเวียดนามหรือชาติไหนๆก็ตามที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะคะ จะต้องมารายงานตัวที่สำนักงานที่โอซาก้าที่เอไปมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะเช็คบัตรประจำตัวญี่ปุ่น แล้วก็พาสปอร์ตนะว่าตรงกับตอนที่เราสมัครไหม ซึ่งขั้นตอนของ A นะคะ ทั้งสองอย่างผ่านเรียบร้อย เขาบอกว่าให้ A นะคะไป re-upload แอปพลิเคชัน Uber ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอคิดว่าอาจจะใช้เวลาในหนึ่งอาทิตย์เพื่ออัปเดตข้อมูล อีกครั้งหนึ่งหลังจากรายงานตัวนะ ก็ช่วงนี้ทุกคนอาจจะคิดถึงคลิป Uber ของ A เพราะว่า A ไม่ได้ลงคลิป Uber มาสัก สองสาม อาทิตย์ก็อดใจรอกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยว A ขออัปเดตข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับ Uber ไอจังต่อไปค่ะ เอมีตัวอย่างข่าวให้ข่าวหนึ่งนะคะว่าทำไมชาวต่างชาติถึงต้องมารายงานตัวที่สำนักงาน Uber นะคะ เช่นข่าวนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อสองวันที่แล้วค่ะ ที่จังหวัดโอซาก้านี้เลยนะคะ เป็นชายชาวเวียดนามนะคะ อายุประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะถูกตำรวจโอซาก้าจับกุมนะคะ เพราะว่าไม่มีวีซ่าค่ะ แล้วก็ใช้ ไอ ดี ใช้ชื่อคนอื่นนะคะ มาทำอ่า Uber ก็เลย เอ่อลูกค้าสงสัยค่ะ เพราะว่าเวลาลูกค้าเวลาเอไปส่งเนี่ยลูกค้าเขาจะเห็นหน้าเลยนะคะ ว่าหน้าเอเป็นผู้หญิงแบบนี้คนไทยหรืออะไรก็ตามไปส่ง แล้วหน้ากับชื่อไม่ตรงกันนะคะลูกค้าเขาก็สงสัยแล้วเขาก็สามารถที่จะรายงานไปที่สำนักงาน Uber ได้ ก็ชายคนนี้นะคะ แบบโดนสงสัยสงสัยก็ถูกตำรวจจับเป็นรายแรกนะคะ ที่เป็น Uber แล้วก็ทำผิดกฎหมายแล้วก็โดนตำรวจจับนะ
เมื่อกี้เอจังข้างในเช็คคนต่างชาติมีไหม
มีคนต่างชาติค่ะ แล้วเขาก็ดูบัตรค่ะ เขาดูบัตร ไอ ดี card แบบส่องขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
คือ้เขาดูลายอะค่ะ ส่องขึ้นส่องลง คือเขาดูละเอียดมากอะว่าบัตรจริงบัตรปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ ใช่เขาเช็คเยอะมาก เพราะว่ามันมีข่าว Uber ที่ชาวต่างชาติทำไม่ดีหลาย ๆ ข่าวเลยนะคะ
はあ。
โอเคนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามคลิป Uber เอ ต่อไป
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ